วิธีเติมเงินเข้าแอปเป๋าตัง ครับก็กลับมาพบกับ Channel Freedomlife ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆในการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะครับว่าจะมีวิธีการเติมกี่แบบแล้วก็จะสามารถเติมได้อย่างไรนะครับก็เบื้องต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอปเป๋าตังของตนเองได้เลยนะครับจากนั้นนะครับก็ใส่รหัสพินหกหลักของเพื่อนๆลงไปนะครับอันนี้สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับรหัสพินหกหลักเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่ผิดเนี่ยเดี๋ยวกระเป๋าตังมันจะเข้าไม่ได้นะครับ อ่าครับพอมาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเนาะกดเข้าไปตรงที่ G Wallet เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับเข้า G Wallet ยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆต้องผูกเป๋าตังกับบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัญชีธนาคารก่อนนะครับจึงจะสามารถเข้าใช้ G Wallet ได้นะครับในกรณีที่เราจะเติมเงินเข้า G Wallet นะครับให้เพื่อนๆนะครับมากดที่เติมเงินเข้า G Wallet ตรงนี้เลยนะครับปุ่มสีเขียวๆ ตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะฮะจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกธนาคารที่เพื่อนๆจะต้องการจะเติมเงินนะฮะอย่างของผมนะยกตัวอย่างของผมเป็นกรุงไทยแล้วกันนะครับเนี่ยครับเขาจะขึ้นมาว่าเอ่อให้สามารถ เอ่อเติมเงินผ่านกรุงไทยเน็กก็ได้นะครับหรือ จะเติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์นะครับ นี่ฮะสามารถส่อง คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วก็ เติมได้เลยนะครับสำหรับใครที่คล่องแล้วนะครับอันสุดท้ายนะครับก็คือตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเนี่ยฮะ ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเขาจะมีวิธีการเติมผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยอยู่นะครับเช่นถ้าเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะครับเป็นหน้าจอใหม่นะอันนี้มันจะมีอยู่สองอันก็คือหน้าจอใหม่กับหน้าจอเก่าถ้าเป็นหน้าจอใหม่นะครับก็คือหนึ่งเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับเลือกเติมเงินเนาะสองเลือกเติมเงินพร้อมเพย์นะครับแล้วก็สามเลือกประเภทบัญชีนะครับสี่ก็ให้ระบุหมายเลข G Wallet ไอ ดี สิบห้าหลักนะครับแล้วก็จำนวนเงินนะครับหมายเลข G Wallet เอ่อ ไอ ดี สิบห้าหลักเพื่อนๆก็สามารถดูตรงบนหัวได้เลยนะครับว่าเป็นหมายเลขอะไร นะครับมันจะมีอยู่ขึ้นอยู่บนหัวในมือถือของเพื่อนๆนะครับแล้วก็อันที่สองเนาะเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยหน้าจอเก่านะครับก็หนึ่งเลยคือให้เพื่อนๆนะครับเลือกเติมเงินแล้วก็สมัครนะครับบริการพร้อมเพย์เนาะแล้วก็อันที่สองเลือกเติมเงินพร้อมเพย์นะครับสามประเภทบัญชีเนาะขั้นตอนที่สี่ก็คือระบุหมายเลข G Wallet ไอ ดี สิบห้าหลักนะครับแล้วก็จำนวนเงินแล้วก็กดตรวจสอบข้อมูลนะครับจากนั้นนะครับก็เลือกตรงตกลงเพื่อยืนยันรายการแค่นั้นนะครับอันนี้คือวิธีการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะจากนั้นนะครับเขาจะมีวิธีการเติมเงินผ่านแอปกรุงไทยเน็กกดเข้าไปตรงที่แอปกรุงไทยเน็กครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าด้านบนนะครับจะเป็นหมายเลข G Wallet ไอ ดี สำหรับเติมเงินเนาะก็ให้เพื่อนๆกดคัดลอกได้เลยนะครับนะครับเขาจะขึ้นว่าคัดลอก ไอ ดี สำเร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเปิดแอปเพื่อเติมเงินด้านล่างนี่ครับ เปิดแอปเพื่อเติมเงินด้านล่าง นะครับอ่า เรียบร้อยแล้วนะฮะ พอมาถึงหน้านี้ใช่ไหมครับ พอมาถึงหน้านี้เพื่อนๆก็สามารถมาตรงที่โอนเงินนะฮะเมนูแรกเลยก็คือโอนเงินนะครับจากนั้นก็ ใส่ ของเพื่อนๆเข้าไปนะครับรหัสกรุงไทยเน็กของเพื่อนๆเนาะอันนี้สำคัญนะครับอย่าใส่ผิดถ้าใส่ผิดเดี๋ยวแอปกรุงไทยมันจะล็อกนะครับ ครับก็หลังจากเพื่อนๆนะครับเข้ามาสู่หน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆดูตรงที่หมายเลขพร้อมเพย์นะครับให้เพื่อนๆนะครับกดเข้าไปในช่องที่หมายเลขพร้อมเพย์นะครับจากนั้นก็กดค้างนะครับแล้วมันจะมีเครื่องหมายวางนะครับก็กดวางลงไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลข เอ่อ ไอ ดี นะครับ G-Wallet ไอ ดี ที่เพื่อนๆจะต้องโอนเข้าไปในบัญชีของเป๋าตังนะครับเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆใส่วงเงินนะครับสมมุติว่าผมใส่วงเงินไปแปดสิบห้าบาทแล้วกัน อ่าครับใส่จำนวนเงินในช่องด้านล่างนะครับว่าเราจะโอนไปเท่าไหร่นะครับของผมเนี่ยมีแปดสิบห้าบาทผมก็จะโอนไปแปดสิบห้าบาทนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะแล้วก็อันช่องสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นบันทึกช่วยจำจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับจากนั้นนะฮะก็กด ถูกไปเลยนะฮะเสร็จแล้วก็กดถัดไป นะครับเรียบร้อยนะครับเขาก็จะเข้ามาสู่หน้ายืนยันข้อมูลนะฮะว่าตอนนี้หมายเลขพร้อมเพย์อันเนี้ยเราจะโอนเงินเข้าไปเนี่ยลองดูดีๆนะครับว่าถูกต้องไหมนะฮะ อย่างของผมเนี่ยถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นหมายเลขนี้แหละแล้วก็ผมจะโอนไปในมูลค่าแปดสิบห้าบาทนะครับผมก็กดยืนยันเรียบร้อยนะครับเขาก็จะโอนเข้าไปในบัญชี G-Wallet ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นผมก็กดเสร็จสิ้นนะฮะพอถึงขั้นตอนนี้นะครับแสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดออกไปเลยนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมาเข้าตรงที่แอปเป๋าตังอีกครั้งนึงนะฮะผมกดเข้าไปที่แอปเป๋าตังนี่เรียบร้อยนะครับดูนะฮะวงเงินของผมก็จะอยู่ที่แปดสิบห้าบาท ใน G-Wallet นะฮะอันนี้แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถใช้จ่ายในส่วนของสิทธิคนละครึ่งหรือสิทธิเราเที่ยวด้วยกันได้เลยนะครับหรือแม้แต่ใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับเนาะผ่าน G-Wallet ตรงนี้นะครับครับก็จะเห็นว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยผมจะพยายามหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ